ริสต์มาสนี้มีของที่เป็นสิริมงคลใส่คู่กายแล้วหรือยังคะเอามาแนะนำแบบพร้อมเช่าให้กับทุกท่านได้ชมกันค่ะสำหรับสาวๆเลือกเลยค่ะ เส้นแรกทองคำแท้เป็นแบบยกซุ้มหัวสิงยก2ชั้นฝั่งรัสเซียซาตินสลับแกะลายจับขอบแบบปีกนกสวยอลังการดูดีในสไตล์แบบคุณหนูมากๆสายชุดทองคำขาวให้ดูสวยออร่าขึ้นอีกด้วยค่ะ ราคาเท่านี้เลยส่วนเส้นที่2ลงยาสีแดงในสไตล์แบบจิวเวลรี่เพชรในสไตล์แบบสอดเม็ดเพชรให้ดูหรูหราโตบิ๊กปุ้มงานเน้นความเรียบหรูในสไตล์แบบ in trend มากๆนะคะเอาห้ารวยๆค่ะที่ชอบสีแดงนี่เหมาะมากโฉลกกับใครจัดค่ะ ราคาตามนี้ที่เห็นในป้ายนี้เลยจ้ะ ออมได้ด้วยนะ นาน 5 เดือนเลยจ้ะห้ากันเองได้เลยนะ อยากเปลี่ยนสายทองก็จัดกันได้เลยที่หน้าร้านรอไม่นานค่ะ ที่3ลงยาสีเขียวเหนียวซับสไตล์แบบฝั่งรัสเซีย ทุบตัวขอบให้เป็นสีทองความหรูอลังการเลิศงานล้ำในปัตตภีตัวขอบเป็นแบบแกะลายค่ะ ความสวยงามของลายศิลป์ลายเส้นของทอง ถือว่าเข้าและลงตัวสำหรับคนที่ชื่นชอบสีนี้นะคะห้ารวยๆเช่นเดียวกันค่ะ ราคาก็ตามนี้เลยจ้ะห้ากันเองเลยนะเส้นที่4ลงยาสีน้ำเงิน เปิดฉลุโชว์ลงยา ความสวยงามของลายฉลุทอง ซุ้มหัวสิงสลับฝังเพชรแกะลายโอ้ยดีไซน์นี้เหมาะสำหรับสาวหวานที่ชอบงาน detail ตัวมุมนะคะจะเป็นการฝังเพชรแบบตัดใบค่ะ เน้นขนาดเม็ดเพชรให้ใหญ่กว่าเดิมค่ะที่ชอบเส้นนี้ดูราคาแล้วปักหมุดเลยจ้ะต่อไปเส้นที่ 5 เส้นที่ 5 นะจำไว้เป็นสไตล์แบบล้อมสามหน้าใครอยากได้ up ตำแหน่งของตัวเองต้องมีรุ่นนี้จ้ะล้อมสามหน้าแบบทองล้วนๆทองจับขอบยกหัวสิงล้อมสามหน้าค่ะลายไม่เยอะมากใส่แล้วดูทันสมัยไม่เชยค่ะขนาดเป็นเลสไซส์2บาททั้งหมดเลยนะคะเหมาะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ข้อมือกลางๆ5 16 17 18 19 20 ได้หมดค่ะชายที่จะชอบก็ใส่ได้นะ ราคาเท่านี้เลยจ้า เปลี่ยนสายทองก็ได้นะ ใช้เวลาแค่1วันเท่านั้นเองค่ะเส้นที่ 6 ยาสีน้ำเงินแบบทองล้วนยกหน้าโอค่ะสไตล์แบบยกหน้าโอซาตินสลับแกะลายป้องกันจมูกหน้าพระศึกด้วย สาวที่ soft ขึ้นอีกประมาณ 70% ราคาก็ไม่แรงด้วยจ้ะเป็นสาวห้ารวยๆค่ะ ไปเส้นที่ 7 ที่ไม่ชอบเลสสไตล์แบบลงยานะคะ ขอแนะนำเป็นหน้าเงินค่ะ ให้เลือก 3 หน้า 3 รุ่นเลยนะคะ นี้สาวห้ารวยๆค่ะ เล่นเป็นแบบคลาสสิกซาตินสลับแกะลายเป็นราคาที่ย่อมเยาวที่สุดผ่อนเบามากๆ 3700 ต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่ 8 ยิ้มรับทรัพย์ จะเห็นว่ารุ่นนี้นะคะ หลวงพ่อจะยิ้มอิ่มเอิบ ชอบคำมงคลของรุ่นนี้นะคะ มองทางไหนก็ยิ้มรับทรัพย์ตลอดเลย ข้างเป็นไก่แจ้หลวงพ่อยิ้มแบบสบายๆ อะไรก็จะรู้สึกว่าง่ายค่ะ ราคาเท่ากันเลยจ้ะ รุ่นหนึ่งนะคะ ที่ 9 หลวงพ่อจะนั่งเต็มองค์ค่ะ รุ่นรวย 99 ค่ะ มาอะไรก็เจริญก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้าต่อไปค่ะ รวยแบบก้าวหน้า แต่ความมงคลในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนสามารถกดปักหมุดหาเราได้ ลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok เพื่อทักหาซอนะคะ สามารถออมได้ 5 เดือนแล้วไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาเราทาง Facebook หรือ LINE ค่ะ